สวัสดีครับ ก็พอดีผมช่วงนี้กลับบ้านมืดนะครับ แล้วก็ต้นไม้เราเองก็กำลังทำดอกอยู่ ฉะนั้นเราก็จะ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเปิดตู้ถ่ายสักเท่าไหร่นะครับ คือเอาจริงๆนะตอนเนี้ย ผม <laughs> จะเปิดตู้แค่ตอนเช้านะครับ ก็คือ ดู ปรับพัดลมเปิดปิดพัดลมบางตัวนะครับ แล้วก็ รดน้ำแค่นั้นนะครับ ที่เหลือจะไม่ได้เปิดเลยไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็ ฉะนั้นจะเป็นแค่วันหยุดอย่างเดียวที่เราจะได้ดูต้น Blackberry Moon Rock กันนะครับ วันนี้ก็เลยจะ พามาดูว่าวันนี้ผมเสียเงินช้อปปิ้งอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะเป็น สั่งออนไลน์นะครับ ส่วนใหญ่ผมสั่งใน Shopee นะครับ อันนี้ก็บอกเลย มาดูชิ้นแรกนะครับ คือของสั่งไปเมื่อวาน ก็ หลายชิ้นอยู่นะครับ แต่วันนี้มาไม่ครบนะครับ ขาดชิ้นหนึ่งซึ่งมาจากภูเก็ตนะครับ อันนั้นก็รอนานหน่อยมาดูชิ้นแรกนะครับ ว่าผมซื้ออะไรมา นี่ มีโฆษณาด้วย แสดงว่าร้านเดียวกันแน่เลยเนี่ย แล้วนี่ไข่บ้องนะครับ เราก็จะมีนี่ นะครับ ใช่ เพราะว่าผมมีไลน์อยู่ แต่ไม่เคยสั่งซื้ออะไร จากเขาไอ้พวกนี้เลยนะครับ ก็จะซื้อแค่ไอ้ตัวนี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยซื้อมาก่อนนะครับ Top Max นะครับ ก่อนหน้านี้ผมจะซื้อตัวที่เป็น Fit Mix นะครับ เป็นของ Biobik นะครับ ก็คือจะเป็น ตัวนี้จะเป็นออร์แกนิกนะครับ Top Max ก็คือในช่วงทำดอกนะครับ ซึ่ง ไม่เคย อันนี้ไม่เคยจริงๆ เพราะว่าของเก่าเนี่ยผมใช้จะเป็น ที่เคยใช้จะเป็น Fit Mix นะครับ ซึ่ง 2 ตัวราคาสูงนะ ไม่ถูกนะครับ อันนี้ น่าจะ300 ซีซีนะครับ 8 หรือ 900 เนี่ย เดี๋ยวดูราคาอีกทีนะ ลองมาเปิดวัดค่า ppm pH กันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัววัดผมสกปรกอยู่เปล่านะ เดี๋ยวล้างก่อนดีกว่าเนาะ เราเทใส่ ถ้วยไม่มีอ่ะ โอเคเจอ เดี๋ยวลอง วัดน้ำเปล่าดูก่อนนะครับเพื่อ ความชัวร์นะครับ โอเค นี่นะครับน้ำบ้านผมจะมีด่างนิดๆแล้วก็ ppm จะอยู่ประมาณ100กว่าๆไป200ละ ล้างรอบ200 กว่าเลยช่วงนี้ โอเค ทีนี้ผมบอกก่อนผมไม่มี reference นะครับว่ามันจะมี PM pH เท่า ppm pH เท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้แค่ให้ดูข้าวมันเป็นปุ๋ยเสริม ทำดอกนะซึ่งมันเป็นออร์แกนิกก็อาจจะไม่ได้เยอะแบบไอ้พวก บิ๊กบัตอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากจริงๆด้วยนะครับก็คือ เป็นปุ๋ยเสริมอะส่วน pH โอเคก็เป็นด่างนิดๆนะครับ ฉะนั้นเรา ก็ปรับ pH ไม่ยากนะครับเป็นด่างเนี่ยเราก็เติมไอ้พวกกรด ซึ่งกรดเนี่ยหาง่ายจะเป็นพวกน้ำมงน้ำหมักอะไรพวกนี้ ในส่วนกลิ่น ไม่มีอะไร ปกติดีไม่มีกลิ่นเลย โอเคต้องบอกว่าผมไม่เคยใช้อันนี้อยากลองนะครับว่า เป็นตัวเสริมแล้วจะเป็นยังไงนะส่วนฟิตมิกเนี่ยตัวนั้นเจ๋ง แนะนำเลยนะครับฟิตมิกเป็นไงละ อันนี้นะครับถ้าใครอยากได้ ออร์แกนิกนะครับยี่ห้อนี้ครับไอตัวนี้ เยี่ยมเข้มข้นแล้วก็ กลิ่นค่อนข้างดีนะครับมาดูอันที่สองนะ กล่องที่สองนะครับ อันนี้เป็น ถุงคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ไม่เคยสั่งเจ้านี้ก็เลยอันนี้ลองสั่งมายังไม่เคย ลองเจ้านี้นะครับเจ้านี้ราคาถูกหน่อย ประมาณ90 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก่อนนะเนี่ยประมาณ150 บาท แต่ว่า ก็ เดี๋ยวต้องลองดูพอดีว่าที่มีอยู่นะถุงนึงมันจะหมดแล้วนะครับเริ่มเป็นน้ำละ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยคือถ้าเราไม่มีเครื่องมือวัดผมก็ไม่มีนะครับ ก็ ลองดูขนาดต้นไม้อะอย่าง กับ ปริมาณแสงที่เราใช้นะครับ ก็คือว่าอย่างผมเนี่ยตู้ 80 คูณ 80 ตอนนี้ใส่แบล็คเบอร์รี่มูนล็อกอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้มันใส่อยู่หลายต้น ผมใส่ไว้ 2 ถุงนะครับ ก็ช่วงทำดอกอ๋ออันนี้กาแฟผม กินก็ในช่วงทำดอกเนี่ยเขาก็อาจจะต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ ถ้าเราเปิดไฟแรง มันก็ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เยอะนะครับ เพื่อให้มัน ทำงานได้คู่กันนะครับ ถ้าใครดูเรื่องไฟของผมที่อธิบายไว้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราปรับไฟ ถ้าเรามีคาร์บอนไดออกไซด์ในตู้ปลูกเยอะเนี่ยเราสามารถที่จะลดระดับความสูงของ ไฟปลูกให้ลงมาต่ำได้นะครับ ก็คือเพื่อให้มันได้รับแสงที่เหมาะสมกับปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันมีอยู่นะครับ หรือว่าใครอยากจะปรับลดไฟต่ำนะครับ คุณก็ต้องอัดคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นไป นะครับ ก็คือเพื่อให้มันทำงานได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ไม่งั้นคุณลดไฟต่ำลงมา แต่ว่าภายในตู้ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เพียงพอเนี่ยต้นไม้มันก็สังเคราะห์แสงได้แค่เท่าเดิมนะครับ แต่ว่า ถ้าลดต่ำมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ มันก็สังเคราะห์แสงได้เยอะขึ้น นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยอะไรที่ทุกคนคิดแน่นอนนะครับ มันคือ ไมโครไลซ่านะครับ ก็ของเดิมหมดนะครับไมโครไลซ่านอกจากจะเป็นตัวที่ ช่วยในเรื่องของรากนะครับเร่งรากทำให้รากขยาย นะครับมีไอ้พวกเชื้อราพวกนี้ไปเกาะที่รากแล้วเนี่ย ในช่วงที่เขาทำดอกเนี่ยมันยังเป็นตัวช่วยที่ดูด ฟอสฟอรัสนะครับก็คือว่าถ้า มีไมโครไลซ่าอยู่เนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้ดูดฟอสฟอรัสได้ดีขึ้นนะครับก็จะเป็นช่วงทำดอกเนี่ย ผมก็จะใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ในช่วงที่เขาทำดอกด้วยก็ใส่ครั้งเดียวช่วงที่เราเริ่มปรับให้เขาทำดอกนะครับก็โรย ไมโครไลซ่าไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็สามารถดูดกินปุ๋ยที่เราใส่ไปได้ดีขึ้นนะครับมันก็จะ ให้ดอกที่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็น เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะ ก็สวยงามนะครับ ราคาอยู่ที่นี่มีใบเสร็จด้วยนะครับ215 บาทนะครับค่าส่ง45 บาท นี่นะครับ เชื้อรา อะบาคูรัสไมโครไลซ่านะครับเพิ่มพื้นที่ผิวรากเร่งรากรากเยอะช่วยให้รากดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้น นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เป็นอุปกรณ์หรือของที่ใช้ปลูกต้นไม้ที่ผมสั่งเข้ามานะครับจริงๆยังเหลืออีกอันนึงก็คือ ไอ้เจ้า ตัว LST นะครับ ก็ผมพยายามหาหลายร้านแล้วไปเจอร้านเนี้ยแต่เขาอยู่ที่ภูเก็ตนะครับก็ ราคา ตัวละ20 บาทนะครับก็เดี๋ยวมาแล้วเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสั่งมาหลายแบบเหมือนกันก่อนหน้านี้นะครับก็สุดท้ายมาถูกใจแบบนี้นะครับก็ ลองไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งโอเค ไปกินข้าวแล้วเพิ่งกลับมาถึงบ้านนี่รอข้าวสุกอยู่ยังไม่ได้กินเลย สวัสดีครับ